นี่เราอยู่กันที่ตลาดน้ำอัมพวา ว้าว ตอนนี้เวลาหกโมงสี่สิบสามนาที ของขายยังเยอะอยู่ นี่มาตัง โอ้นุ่นใครอะเดินนำหน้าไปแล้วนุ่น ระวังหัวนะ คล้ายๆตลาดร่มหุบเลยนะลูกนะ อืม
เป็นโปรตีน
นี่ เหมือนเหมือนตลาดร่มหุบเลย <laughs> หมูเด้ง อืม โอ้ ตลาดอัมพวาเดินกลางคืนก็ดีเหมือนกันคน คนไม่เยอะนะ ตอนกลางวันคนน่าจะเยอะอยู่ กลางคืนเดินสบายเลย อืม นี่เสร็จแล้ว โอ้โหลุ้นป้าสาวมาด้วยป้าสาว โอ้ป้าสาวหนี หนีน้องเอิร์ธเที่ยววันนี้
น้องเอิร์ธก็ไปเที่ยว
อ๋อน้องเอิร์ธไปเที่ยวเหรอ อืม นี่ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงสะพานแล้ว นี่ กาเตี้ย นี่จังหวะเรือ ชมหิ่งห้อย อืม โอ้หกสิบบาท เอาลงเรือได้เลยนะ เอาไหมลูก หรือว่ากินอะไรก่อน มีถึงกี่ทุ่มอะครับ
ถึง สามทุ่มแต่ว่าทานอาหารพร้อมแล้วมาเลยเพราะเราต้องรวมคนด้วย
สามทุ่มนะ ประมาณกี่
ใช้เวลาประมาณไม่ถึงห้าสิบนาที
อ๋อ โดยประมาณ
เยอะครับช่วงนี้หิ่งห้อยเยอะมาก
อ๋อ ครับครับครับห้าสิบ
ยังดูได้
อ่า ได้ได้ลูกเขามีถึงสามทุ่ม
คณะที่เหมาลำเมื่อพร้อมเชิญที่เรือเลยนะครับ
นี่ไง นี่ไง ไปไหมลงเรือเลยไหม อ้าวเดี๋ยวพาพาไปดูที่บัตร นี่ลูกป้ายอัมพวาเนี่ยป้ายอัมพวาเขาเปลี่ยนใหม่ โอ้นี่ไงเรือ เนี่ยลูกเรือเนี้ย มีฝรั่งเยอะด้วย เดี๋ยวให้มาตังคุยกับฝรั่งนะ ไหนคุยคุยฝรั่งดิ ฝรั่ง <laughs> เนี่ยลูกป้ายอัมพวาเนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่นะ โอเค โอ้คนเยอะอยู่นะ โอ้น้ำขึ้นสูงเหมือนกันนะเนี่ย นี่ตลาดน้ำอัมพวา ว้าว โอ้นี่นี่นี่เราต้องรอให้คนเต็มก่อน อ่า อืม คือคือลำหนึ่งเขาต้องให้ได้หกร้อยอะลูก เพราะว่าถ้าไม่ได้หกร้อยนี่เขาไม่คุ้มค่าน้ำมัน อ๋อแป๊บเดียวลูกประมาณห้าสิบนาที นี่ภาษา นี่ภาษามานั่งกี่รอบแล้วครับเนี่ย
น้องสนุก
อืม นี่นี่นี่
อะไร
โอ้
เมื่อกี้นะพี่ถามอะไร
โห ภาษามานั่งกี่รอบแล้วครับเนี่ย
เพิ่งมาครั้งแรก
ฮะ <laughs>
เคยมาแต่ไม่ได้นั่งเรือ
อ๋อ
ไม่ได้ชมหิ่งห้อย
เออ วันนี้ วันนี้ วันนี้ตื่นเต้นกันใหญ่เลยมากันครั้งแรก เออน้องน้องมากี่ครั้งแล้วเนี่ย น้องมากี่ครั้งแล้ว นะน้องมากี่ครั้งแล้วเนี่ย อ๋อมาครั้งแรกเหมือนกัน นี่นี่ตลาดน้ำอัมพวา ไหนไม่มาตังเอาบายบายเร็ว โอ้เราไปดูหิ่งห้อยกันนะคะ เอา นี่นี่นี่เดี๋ยวเรามาพักนี้ไหมลูก บ้านสวรรค์พิมาน โอเค ว้าว ตอนตอนนี้เวลา ทุ่มเก้านาที อืมน่าจะสองทุ่มเหรอลูกกลับมา นี่นี่นี่ฝั่งนี้ก็สวยลูก นี่ร้านค้าเยอะ ว้าว โอ้คนเยอะเลย เนี่ยแถวเนี้ยเขาจะมีที่พัก บ๊ายบาย มืดมืดแล้วอ้าวทีนี้มืดไปแล้ว นี่ตรงนี้ก็มีที่พัก ว้าว ว้าวมืดไปแล้ว โอ้นี่อัมพวาริเวอร์ฟรอนต์ โอ้มืดดีจังตรงนี้นะมาตังนะ ไหนน้องอยู่ไหนนะ เอาถือหมวกไว้ด้วยลูกเดี๋ยวหมวกปลิว เอาเอาให้แม่ถือให้ก็ได้หรอก นะเอาแม่ โอ้สถานีตำรวจโปลิส นู่นตรงนี้ก็มีลูกบ้านพักเนี่ย โอเค โอ้โห เป็นไงบ้างครับ นี่มาตั้ง เห็นวิวไหมเห็นวิวไหม วิวสวยเลยนะ โอ้ ไหนน้องอยู่ไหนแล้วน้องอ่าเจอสะพานเจอสะพาน นี่เจอสะพานแล้ว นี่หิ่งห้อยเจอแล้วหิ่งห้อย นี่นี่หิ่งห้อยเห็นแล้วแวบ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  อืม เอามาตั้งงานมา เป็นไงบ้างพอเรือออกเลยดูดีนะ มันไม่ร้อนมากอะนะ โอเค นี่เห็นแล้วเห็นแล้วหิ่งห้อย โอ้โหแวบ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  อืม โอ้นู่นนู่นเต็มเลยนู่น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  นู่นนู่นนู่น นู่นนู่นเห็นไหมลูก เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม อืม นี่เห็นแวบแวบไหมแวบแวบ โอ้นู้นเรืออีกลำหนึ่งลูก
คือดวงไฟ
อืม แวบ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 โอเค
แล้วมันกินอะไรน้องรู้ไหมทำไมตรงนี้มันเยอะจังอะ
ว้าวมีเยอะมาก
มันก็ตัวเล็กแล้ว
โอ้ย แสดงว่าเขาอยู่กันเป็นกลุ่มนะ
ไม่กลัวแล้วมั้ง
อืม
ต้นเลย
ไหนลูก อืม
มันเป็นก่อนที่ต้น
อืม
ใส่ไว้แล้วมันเย็น
เยอะเยอะเลย อืมฝั่งโน้นก็มี ไหนน้องอยู่ไหนโอ๊ยมองไม่เห็นน้องเลยอะ อ้าว โอ้ตอนนี้เยอะกว่าเพื่อนเลยนะ อืม
อลังการมากเลย
โอ้ โอ้น่าจะเป็นร้านอาหาร
ใหญ่กลางวันก็
อ่า
ร้านโคมิโน่ มีสนามเด็กด้วยที่ฝั่ง สนามเด็กเล่นให้ลูกมาเล่นนะ
โอ้สวยสวย น้าสาวเคยมายังตรงนี้ โอ้สัมภาษณ์เลย ไม่เจอ นี่รถมาได้เลยนะ อ่ สาวๆ ประมงเขาเรียกประมงกลางคืน โอ้นี่นี่นี่ก็มีอันนี้แวบๆอยู่ ก็เยอะอยู่นะ เมื่อกี้ก็เห็นบินมาอยู่ ลองถ่ายวิดีโอ ประมาณ เวลาก็น่าจะ สี่สิบนาที อ่าสี่สิบห้าสิบนาที ก็ถือว่าโอเคนะตอนหกสิบบาท เราชอบดู อัมพวาริเวอร์ฟรอนต์ เจอแล้วทางเข้าทางเข้า อัมพวา
เข้าคลองอัมพวาแล้ว
โอ้เจอทางเข้าแล้ว
คุณท่าเรือคุณยา
โอ้ <laughs> นี่มาตัง
ไฟส่องหน้าเลย
เป็นไงบ้างครับสนุกไหม สนุกไหมล่ะ
ใจ
<laughs>
ว่า
สนุกเลย
เด็กๆ
สนุกหน่อยนู่น bye bye ด้วยลูก bye bye นี่ นี่เดี๋ยวเรามาเดินเล่นตรงนี้ก่อนนะ อ้าวพี่มาตังยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยลูกง่วงนอนแล้วเนี่ย
เหมือนกันเลย
<laughs>
เป็นอยู่บ้านเป็นสอง
อ๋อ
เดียว
เปลี่ยนกันไม่เปลี่ยน
นะโอ้
เปลี่ยน
นี่อยู่อมรินทร์ อมรินทรารามแถวศรีราช
โอ้พี่ไปทำงานแถวนู้นแน่เลย
เข้าไปในเมือง
ครับครับ
มีเรียนอยู่ไป
อ๋อ อมรินทร์อมรินทรา
เข้าไปทำเข้าไปทำงานแถวนั้นใช่ไหมคะ
ครับครับ
เพราะว่าเนาะต้องใกล้ที่ทำงาน
ไปเตรียมงานไปพร้อมกัน
ออกจากบ้านตั้งแต่ตีห้าตีสิบ ใช่ไหมประมาณนั้นแหละถ้าจะเข้าในเมืองอย่างนั้น
ประมาณนั้น รถติดมากเดี๋ยวนี้
รถติดหน้าดู
ใช่ อืมใช่ โอ้โหติดมาก มาเลยน้องอ้าวป้าสาวเป็นไงบ้างครับสนุกไหม
สนุกค่ะ
ป้าสาวป้าสาวป้าสาวสนุกกว่าเพื่อนเลย
ไม่สนุกเลย
อ้าวไป เอาขึ้นดีๆนะลูกนะ
พี่นาเราก่อน
นี่
น้องผู้หญิงแต่งตัว
นี่ น้องง่วงนอนกันแล้ว นี่โอ้โห อ้าวเป็นไงบ้างครับไปล่องเรือมาแล้ว
สนุก
สนุกเลยแล้วได้เห็นหิ่งห้อยไหมหิ่งห้อย
หิน
หิ่งห้อยหิ่งห้อยตัวเท่าไหร่ได้ เออ ตัวน้อยๆใช่ปะ
แค่
เป็นไงบ้างครับไปดูหิ่งห้อยมา
สนุก
สนุกมากเลยใช่ไหมเห็นไหมเห็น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 หิ่งห้อยไหม
เห็น
ไหนไหนตัวตัวเท่าไหนได้หิ่งห้อย แล้วจะเดินไปไหนเนี่ย <laughs> นะเฮ้ยเหมือนจะหลับ สนุกเหมือนจะหลับเอ้าเอ้าคนนี้เป็นไงบ้างครับไปดูหิ่งห้อย
ป๊าป๊าเค้ก
เจอเจอไหมหิ่งห้อยฮะตัวตัวตัวเท่าไหนได้ตัวเท่าไหนหิ่งห้อย เล็กนิดเดียวนะแล้วแล้วแสงไฟมันเป็นยังไงบ้าง มันติดสว่างตลอดหรือว่ายังไง อ้าว <laughs> พิธีกรเอาป้าสาวดีกว่า <laughs> เออ โอ้ร้อนนะ ร้อนแสดงเมืองไทยอากาศยังร้อนอยู่ยังไม่หนาวหรือว่าเราใส่เสื้อไอ้นี้ด้วยมั้ง เสื้อชูชีพเออใส่เสื้อชูชีพเลยร้อนเลย โอเค <laughs> หิ่งห้อย ก็ เหมือนแต่แสงไฟแวบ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 อ่ะนะ อืม โอ้นี่มีกุ้งด้วย นี่ล่องเรือ ท่าเรือคุณย่าอ๋อแนะนำ แนะนำมาเลยประมาณห้าสิบนาที ใช่ไหมพี่มาตัง นี่ไง นี่ไงป้าสาวมาเลย
มีรอบเรือ
อ้าวนี่ทางนี้ลูกขึ้นสะพานไปไหม อ่าขึ้นสะพานนู่นเออป้ายเนี้ยป้ายอมตะเร็ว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  อืม